สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ หลังจากยาโคบได้ ออกจากบ้านเป็นเวลา 20 ปีครับ ประสบการณ์ชีวิตมากมายครับ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างท้าทายแล้วก็มีปัญหาครับ ก่อนที่ยาโคบจะเดินทางถึงแผ่นดินคะนาอัน ยาโคบก็มีความกลัวเกี่ยวกับพี่ชายครับ ก็คือ กลัวว่าพี่ชายเอซาวยังโกรธแค้น และก็จะทำร้ายเขาครับ แต่ในที่สุด การคืนดี ระหว่าง ยาโคบกับเอซาว ก็เกิดขึ้นได้อย่างดีครับ ชีวิตต่อไปนี้ยาโคบคิดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะเรียบร้อยลงตัวครับ ใช้ชีวิตกับครอบครัว เลี้ยงดูครอบครัว ในแผ่นดินคะนาอันเหมือนกับคุณปู่อับราฮัมครับ ในบทที่ 33 พระคัมภีร์สรุปว่า ยาโคบเดินทางกลับจากปัดดานอารัม ถึงเมืองเชเคมในแผ่นดินคะนาอัน ด้วยความปลอดภัย ยาโคบตั้งกระโจมตรงหน้าเมือง ซื้อที่นาซึ่งเขาตั้งกระโจม จากลูกหลานของฮาโม บิดาของเชเคมครับ วันนี้เราศึกษาปฐมกาลบทที่ 34 แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้น ในบทที่ 34 นั้น ไม่ได้เกิดขึ้นทันทีหลังจากที่ยาโคบ เดินทางถึงแผ่นดินคะนาอันครับ เหตุเพราะว่าตอนที่ยาโคบเดินทาง มาถึงแผ่นดินคะนาอัน ในตอนแรกนั้นพวกเด็กๆพวกลูกๆก็ยังมีอายุน้อยอยู่ครับ เข้าใจว่าตอนนั้นสิเมโอน เลวี ก็คงมีอายุประมาณ 12 หรือ 11 ปีครับ ส่วนดีนาซึ่งเป็นลูกสาวคนเดียวเกิดหลังจากเซบลูน ฉะนั้นทั้งสิเมโอน เลวี ดีนา สนิทกันมากครับ เพราะว่า เป็นพี่น้อง ที่มีแม่คนเดียวกันครับ บทที่ 34 เริ่มบอกว่า ดีนาบุตรหญิงของยาโคบ ที่เกิดจากนางเลอา ออกไปเยี่ยมหญิงสาว ของแผ่นดินนั้น ในประเพณีสมัยนั้นครับ การแสดงออกของดีนา ถือเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมครับ ผู้หญิงวัยรุ่นตามชนบทไม่ควรออกจากบ้าน เข้าไปในเมือง โดยตัวเพียงลำพังคนเดียวครับ ดีนาออกไปปฏิสัมพันธ์กับเหล่าผู้หญิงชาวคะนาอัน และก็อาจเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมครับ ในศัพท์ฮิบรู ศัพท์แอคคาเดียน และก็ภาษาอาหรับิก ต่างก็ใช้รากศัพท์ในเชิงที่บอกว่า พฤติกรรมของดีนาส่อไปในทางยั่วสวาท หรือสัมสอนครับ เชเคมบุตรชายของฮาโมชาวเฮไวต์ ผู้ปกครองแผ่นดินนั้น เห็นดีนาก็จับเธอไว้บังคับให้ร่วมหลับนอน แล้วก็ข่มขืนเธอ คำว่าเชเคมเป็นทั้งชื่อเมือง และก็ชื่อคนครับในหนังสือปฐมกาล เชเคมเป็นบุตรของฮาโม เจ้าเมืองเชเคม ซึ่งฮาโมตั้งชื่อเมืองตามชื่อลูกของตัวเองครับ ในหนังสือโยชูวา เรื่องราวเกี่ยวกับกระดูกของโยเซฟ ซึ่งชาวอิสราเอลได้นำออกจากอียิปต์ ได้ถูกนำไปฝังไว้ที่เชเคมครับ ทั้งฮาโมและก็เชเคมเป็นชาวฮีไวท์ครับ เป็นเผ่าโบราณ ที่สืบเชื้อสายมาจากฮาม ซึ่งเป็นบุตรของโนอาห์ เราอ่านพบในบทที่ 10 ครับ จริงๆแล้วคนคะนาอัน ทุกคน คนที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินคะนาอันส่วนใหญ่ก็เป็นเชื้อสายของฮามครับ บางครั้งบางตอนพระคัมภีร์เรียกฮามว่าคะนาอันด้วยซ้ำไปครับ อะไรที่เป็นสาเหตุหลัก หรือเหตุจูงใจ ของเชเคม ในการกระทำต่อดีนา เราก็ไม่ทราบแน่ชัดครับ ที่รู้ก็คือเชเคมเป็นลูกของเจ้าเมืองครับ พระคัมภีร์บอกแต่เพียงบอกว่า เชเคมบุตรฮาโมนชาวฮีไวต์ จับนาง แล้วก็ข่มขืนนางครับ การกระทำของเชเคมถือเป็นการบุกรุก เหยียดหยาม และก็ใช้อำนาจในทางไม่ดีครับ ยาโคบรู้ เรื่องราวที่เชเคม ทำให้บุตรหญิงของตนเองอับอาย ยาโคบก็ไม่ได้พูดอะไรครับ ยาโคบเป็นคุณพ่อที่แปลกครับ ไม่ได้จัดการ กับการเป็นทุกข์เป็นร้อน ของลูกสาว เรารู้ว่ายาโคบไม่ได้รักนางเลอา ดีนาก็เป็นลูกสาวที่เกิดมาจากนางเลอาครับ แต่บรรดาพวกพี่ชายของดีนาครับ กลับมาจากท้องทุ่ง แล้วก็รู้ข่าวเรื่องนี้ครับ พวกเขาเป็นทุกข์และโกรธ เชเคมเป็นอย่างมากครับที่เหยียดหยามอิสราเอล โดยหลับนอนกับบุตรหญิงของยาโคบ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำครับ ทั้งเชเคมฮาโม ยินดีที่จะชดใช้ค่าเสียหาย แล้วก็แต่งงานกับดีนาอย่างถูกต้อง ตามประเพณี แล้วก็เสนอบอกว่า เราจงเป็นทองแผ่นเดียวกัน ท่านจงให้บุตรหญิงของท่านแก่เรา และท่านจงรับบุตรหญิงของเราไว้เถิด จงอาศัยอยู่กับเรา แผ่นดินที่อยู่ต่อหน้าท่าน ท่านเลือกอยู่ที่ใดก็ได้ จะค้าขาย จะครอบครองที่ดินก็ได้ ถ้าเราย้อนกลับไปถึงสมัยคุณปู่อับราฮัมครับ อับราฮัมไม่คิด ไม่ต้องการ และก็ตั้งใจว่าจะไม่สัมพันธ์ และเป็นทองแผ่นเดียวกันกับชาวคะนาอัน โดยเด็ดขาดตอนที่อับราฮัมสั่งให้คนใช้ไป หาภรรยาให้อิสอัค ก็ให้คนใช้สาบานบอกว่า ท่านจงสาบานต่อพระยาเวห์ พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินว่า แม้ฉันจะอาศัยอยู่ในแผ่นดินคะนาอัน ท่านก็อย่าเลือกลูกสาวของเขามาเป็นภรรยาลูกชายของฉันเชเคมทำให้ดีนาน้องสาว ของพี่ๆต้องอับอาย บรรดาบุตรชายของยาโคบจึงลวงเชเคมกับฮาโม พูดบอกว่า เราจะให้น้องสาว แก่ท่าน ให้น้องสาวแต่งงานกับท่าน แต่พวกท่าน ยังไม่เข้าสุนัต เพราะฉะนั้น เป็นเรื่องอับอายครับที่จะต้องแต่งงานกับคนไม่เข้าสุนัต ถ้าท่านต้องการเป็นเหมือนกับเรา ให้ผู้ชายทุกคน เข้าสุนัตเสียก่อนคำพูดของเหล่าลูกๆของยาโคบก็มีความจริงปะปนอยู่ครับ พระพุทธเจ้าตรัสกับอับราฮัมบอกว่าท่านและลูกหลานของท่าน ที่จะตามมาทุกรุ่นจะต้องรักษาพันธสัญญากับเราไว้ แล้วก็นี่คือพันธสัญญาของเราซึ่งท่านจะต้องรักษาไว้ คือบุตรชายทุกคนที่เกิดมา จะต้องเข้าสุนัตการเข้าสุนัตก็คือการตัดปลายหนังองคชาตครับ ซึ่งถือว่าเป็นความเจ็บปวดของร่างกาย สำหรับผู้ชายครับทั้งฮาโมนและก็เชเคมพอใจกับข้อตกลง ดังกล่าวครับ เพราะเชเคมหลงรักนางดีนา อย่างมากครับ ฮาโมนกับเชเคมบุตรชายไปที่ประตูเมือง แล้วก็บอกบรรดาผู้ชายในเมืองให้เข้าสุนัตด้วย บรรดาชาวเมืองทุกคนเห็นด้วยกับฮาโมและก็เชเคม ฉะนั้นผู้ชายทุกคนก็เข้าสุนัตครับ3 วันต่อมาเมื่อผู้ชายทุกคนยังเจ็บแผลที่เข้าสุนัตอยู่ บุตร2 คนของยาโคบคือสิเมโอนและก็เลวี พี่ชายของดีนา ถือดาบเดินเข้าไปในเมือง โดยที่ไม่มีใครระแวง และก็ฆ่าผู้ชายทุกคนครับเขาใช้ดาบฆ่าฮาโมนและก็เชเคมบุตรชายด้วย แล้วก็นำดีนาหนีไปจากบ้านของเชเคม10 ปีที่แล้วยาโคบเดินทางกลับจากปัดดานอารัม ถึงเมืองเชเคม แผ่นดินคะนาอันอย่างปลอดภัย เขาตั้งกระโจมตรงหน้าเมือง ซื้อที่นาของฮาโม บิดาของเชเคม แล้วก็สร้างแท่นบูชา เรียกว่าเอล พระเจ้าแห่งอิสราเอลวันนี้ ฮาโมเชเคม พร้อมลูกชายและก็ชายฉกรรจ์ทั้งเมืองถูกสังหารหมดครับและที่แย่กว่านั้นครับเมื่อฮาโมนและก็เชเคมถูกฆ่าตาย บุตรชายคนอื่นๆของยาโคบครับ ต่างกรูกันไปที่ศพ ปล้นสะดมเมือง ต้อนฝูงแพะแกะโคลา และทุกสิ่งที่อยู่ในเมือง ไปและไปที่ทุ่งนา พร้อมทรัพย์สินอื่นๆทั้งหมด แล้วก็จับบรรดาผู้หญิงและเด็กเป็นเชลย ยึดทุกสิ่งที่อยู่ในบ้านไปด้วย เมืองเชเคมย่อยยับด้วยฝีมือของบรรดาเหล่าลูกๆของยาโคบครับ ใครเป็นต้นเหตุ ใครทำเกินกว่าเหตุ เชเคม หรือว่า ลูกๆของยาโคบครับ แต่ที่แน่ๆครับ การกระทำของเชเคม เป็นการเหยียดหยามอิสราเอล ทำกับเธอเหมือนเธอเป็นผู้หญิงแพศยา พวกเขาโกรธมาก และก็แก้แค้นอย่างรุนแรงครับยาโคบจึงตำหนิสิเมโอนแล้วก็เลวีบอกว่า ลูกทำให้พ่อเดือดร้อนเสียแล้ว ชาวแผ่นดินทุกคนทั้งชาวคะนาอัน ชาวเปริสซีจะเกลียดชังพ่อ พ่อมีจำนวนคนเพียงเล็กน้อยถ้าเขาร่วมกันมาโจมตี เขาก็จะเอาชนะพ่อทำลายพ่อและก็ครอบครัวเสีย แต่บุตรของยาโคบตอบว่า เราไม่ยอมให้เขาทำกับน้องสาว อย่างหญิงแพศยาหรอกพี่น้องคิดอย่างไรครับ การแก้แค้นของเหล่าบรรดาลูกๆของยาโคบ ท่านคิดว่า สมควรหรือไม่สมควร พบกันอีกในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ